จิ้งจกร้องอีกแล้วครับผมสวัสดีทักทายด้วยละกัน นานๆจะเห็นแนว
ศิลปินน้องใหม่อาศัยว่าจะอยู่นานครับผมนะฮะ
กระแทกข้างมาในรูปแบบของเครื่องไฟครับผม
น้องโก้ภานุพงศ์ครับวันนี้
แถวแถวภาคอีสานครับ
กับเพลงแรกไหว้ครูก่อนแล้วกันครับ
สองแท่นล่าง เสียงกลางครับ สองแท่นตรงกลางครับเป็น sub bass ครับ channel ละ 4 ดอก ส่วน L 2004ครับเสียงแหลมครับ cross ที่ใช้ก็เป็น Marani MIR 260A ครับผม ไฟ กระแสไฟ 50 เฮิรตซ์ครับ ไฟ 223 ครับ กินกระแสประมาณ 4 3.5 3.8 3 กว่าถึง 4 ครับผม Channel ละ4ครับ เสียงกลางนี่ทำเองนะครับผม เป็นดอก 300S ครับ แหลมก็ อะไรนะ D750 หรือเปล่านี่แหละผมไม่แน่ใจ เล่น3ทางครับ ชุดขวดเอวครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับใครปรบมือขอให้รวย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 ทุกท่านนะ
แบบนี้ เป็นงานแต่งครับผมสวัสดีครับ
นี่ก็ยังน่าก็เริ่มเสนอบาทกระสมอดคุณน้องเจ้าภาพพองกันน้องไงเนี่ยบานอปเซงเกิดกูสรกอเนาะบานวันนี้นะฮะเรามี ถ่ายทอด YouTube ด้วยนะฮะ YouTube ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันครับ
นานๆพูดไทย
ช่องเสยนะบองหมายผลิตเอ๋ย พี่มนต์พาจวด อ๋อบาทโอเค เสยนะ NKP Record โอเคฮะ ไอช่วงนี้โอ้ไงในมือตะเดนเซอร์ยึงมือตัดดูเลย
ไทยมอมเล่าแดนเซอร์ครับ
มือตาเจ้าเวทีเต็กเลิงโมวิ่งมันบ้านเนื้อเนียง มือตาพลาชุด โอ้บางยั่วเลยมัดมันเจ็บเพอะเดบัน ผมรักษาศีลห้าครับ